Home Review Special คลิปนี้ไหมจะพามารีวิวบ้านหรูซีรีส์ใหม่ ทำเลใกล้รถไฟฟ้าที่โครงการ แกรนด์ บริทาเนีย นนทบุรี สเตชั่นเป็นส่วนตัวเพียง 62 ยูนิตเท่านั้น ทำเลดีติดถนนใหญ่และใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ Home Review Special วันนี้นะคะไหมจะพามาดูบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่สไตล์โมเดิร์นกับโครงการ แกรนด์ บริทาเนีย นนทบุรี สเตชั่นค่ะ พัฒนาโดยบริษัท Britania จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะสำหรับแบบบ้านซีรีส์ใหม่ค่ะ เขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยสำหรับการขยับขยายของครอบครัวในทำเลจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งทำเลที่ตั้งของที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ วันนี้ Home Review Special จะพามารีวิวโครงการ แกรนด์ บริทาเนีย นนทบุรี สเตชั่นเริ่มรีวิวกันที่ทำเลที่ตั้งก่อนค่ะ ตัวโครงการค่ะอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ จะเชื่อมต่อได้หลายเส้นทางมาก ทั้งถนนรัตนาธิเบศร์ถนนติวานนท์ถนนนนทบุรีค่ะ และยังใกล้กับแหล่งไลฟ์สไตล์อีกเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นตลาดนกฮูก ซึ่งอยู่ใกล้กับโครงการนะคะ เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเองค่ะ รวมถึงนะคะยังอยู่ใกล้เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ใกล้ตลาดต้นสัก ใกล้เอสพลานาดงามวงวาน ส่วนสถานศึกษาในโซนนี้นะคะ ก็มีโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ โรงเรียนนนทบุรีคริสเตียนวิทยา โรงเรียนเซนต์แอนดรูสามัคคีอินเตอร์ และโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ ก็มีให้พร้อมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลทรวงอก ทั้งหมดที่ไหมพูดมานี้นะคะ อยู่ในรัศมี 6-7 กิโลเมตรจากตัวโครงการเท่านั้นค่ะอ้อที่สำคัญยังอยู่ใกล้กับกระทรวงพาณิชย์และกองสลากอีกด้วยนะคะ และถ้าพูดถึงการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าบอกเลยค่ะว่าตัวโครงการอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง สถานีแยกนนทบุรี 1 และถัดไปอีกเพียงแค่ 2 สถานีเท่านั้นนะคะ ก็เป็นสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ซึ่งเป็นสถานี interchange กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรีทำให้การเดินทางมีตัวเลือกเยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ รู้จักทำเลที่ตั้งของโครงการ แกรนด์ บริทาเนีย นนทบุรี สเตชั่นกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อมาถึงโครงการนี้แล้วเจออะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ คือระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ที่อยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าออกค่ะ ที่นี่นะคะเขาออกแบบนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกบ้านที่มีความเป็นส่วนตัวและก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะ โดยแยกนะคะประตูทางเข้าแล้วก็ทางออกค่ะ ที่นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ โดยมีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง กล้อง CCTV ทั่วทั้งโครงการนะคะ และอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ลูกบ้านด้วยระบบการเข้าออกนะคะ เป็น auto gate นั่นก็คือประตูนะคะจะเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนผู้มาติดต่อนะคะ จะทำการแลกบัตรเพื่อความปลอดภัยไว้ที่รปภ.ค่ะ อีกหนึ่งความปลอดภัยที่ทางโครงการมีให้นั่นก็คือรั้วรอบของโครงการนะคะ เขาเป็นรั้วไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยให้แก่ลูกบ้านด้วยค่ะ ที่โครงการ Grand Britania นนทบุรี สเตชั่นค่ะ โครงการนี้เนี่ยนะคะมีบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝด 2 ชั้นนะคะ ทั้งหมดเพียงแค่ 62 ยูนิตเท่านั้นค่ะ บนที่ดิน 21 ไร่กว่าๆนะคะ แบบบ้านซีรีส์ใหม่นี้นะคะ ออกแบบมาในสไตล์ Modern Luxury English Gable นั่นเองนะคะ กับฟังก์ชันบ้านที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตลงตัวและยั่งยืนดีไซน์สวยทันสมัย ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้ามาจนถึงตัวบ้านค่ะ สำหรับแบบบ้านที่โครงการ Grand Britania นนทบุรี สเตชั่นมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 แบบค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ ชื่อว่า South World ค่ะ เป็นบ้านแฝด 2 ชั้นที่ดินเริ่มต้น 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 165 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องทำงาน 1 ห้องนั่งเล่น pantry และครัวไทยนะคะ และมีที่จอดรถ 2 คันค่ะ ส่วนแบบที่ 2 ชื่อว่า Greenwich ค่ะ เป็นบ้านแฝด 2 ชั้นที่ดินเริ่มต้น 40 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 pantry 1 ครัวไทย และที่จอดรถ 2 คันค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายนะคะ ชื่อว่า Honor ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่ดินเริ่มต้น 53 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 235 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 pantry 1 ครัวไทย และที่จอดรถ 2 คันค่ะ ส่วนหลังที่ไหมจะมารีวิววันนี้นะคะ คือหลังนี้ละค่ะ ชื่อว่า Honor นั่นเองนะคะ Honor เนี่ยถือว่าเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะ มาในสไตล์ Modern Luxury English Gable นั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยนะคะเราจะมาดูส่วนของการตกแต่งด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้วยหลังคาทรงจั่วค่ะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะที่แตกต่างนะคะ แล้วก็มีการดีไซน์นะคะในเรื่องของ facade ด้านหน้านะคะ ให้มีความเรียบหรูนะคะ แล้วก็ใช้โทนสีไม่ว่าจะเป็นสีเทาเข้มเทาอ่อนนะคะ รวมถึงสีขาวนั่นเองนะคะ ผสมผสานนะคะกลมกลืนทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความโดดเด่นนั่นเองนะคะสำหรับแบบ Honor เนี่ยนะคะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะมากถึง 235 ตารางเมตรด้วยกัน แล้วก็รองรับครอบครัวขนาดใหญ่ได้สบายๆ เพราะว่ามีถึง 4 ห้องนอนค่ะ ส่วนตรงนี้คือบริเวณที่จอดรถนั่นเองค่ะ ที่จอดรถในแบบ Honor นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันนั่นเองนะคะ อีกจุดเด่นอย่างหนึ่งค่ะ คือที่โรงจอดรถนะคะโครงการเขาได้เตรียมระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อรองรับการติดตั้ง wall box เพื่อรองรับการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเสียสตางค์ในการติดตั้งหรือว่าเดินสายไฟใหม่นั่นเองนะคะ และที่นี่ค่ะในตัวบ้านเนี่ยทางโครงการนะคะเขามี IP Camera ให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ เป็นความปลอดภัยเนาะจุดแรกค่ะจะอยู่ที่บริเวณที่จอดรถนี้นะคะให้ 1 ตัว และอีก 1 จุดนะคะ จะอยู่ที่ living นะคะ ด้านในให้อีก 1 ตัวด้วยกันค่ะ จอดรถตรงนี้เสร็จนะคะ จะมีเฉลียงค่ะที่อยู่ด้านใต้นะคะ ของที่จอดรถเชื่อมมาเข้าสู่ประตูทางเข้าบ้านค่ะ สำหรับประตูทางเข้าบ้านนะคะ โครงการนะคะเขาให้เป็นประตูไม้แบบนี้ค่ะ ที่มาพร้อมกับ digital door lock นะคะ สามารถใส่รหัสได้นะคะ ใช้คีย์การ์ดแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนั่นเองค่ะ เข้ามาข้างในบ้านนะคะของแบบ Owner กันแล้วค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะออกแบบนะคะพื้นที่สัดส่วนของบ้านเนี่ยนะคะให้มีความเป็นส่วนตัว อย่างพื้นที่โซนแรกที่เข้ามาหลังจากที่เปิดประตูบ้านเข้ามาตรงนี้นะคะเดิมทีเนี่ยนะจะเป็นพื้นที่เปล่าๆไม่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าบ้านที่โครงการเขาส่งมอบให้จะเป็นบ้านเปล่าซึ่งเป็นบ้านมาตรฐานนั่นเองนะคะอย่างบริเวณตรงนี้ค่ะโครงการเขาออกแบบมานะคะเพื่อจะให้จัดเตรียมในอนาคตนะอาจจะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้นะคะหรือว่าชั้นรองเท้านั่นเองนะคะเพราะว่าเป็นโถงที่จะออกสู่ประตูบ้านนั่นเองก็อาจจะหากระจกบานใหญ่ๆนะคะเก็บรองเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าที่บริเวณตรงนี้ก็ได้นะคะในพื้นที่ของตรงนี้เองนะคะจะมีช่องแสงให้ด้านข้างบ้านซึ่งช่องแสงตรงนี้เราสามารถมองออกไปนะคะเห็นบริเวณที่จอดรถได้ด้วยค่ะเนาะแขกไปใครมาก็สามารถมองเห็นได้เลยนะคะเดี๋ยวไหมจะพาเข้าไปดูส่วนที่เป็นพวก living แล้วก็ dining ต่างๆนั่นเองค่ะ เชื่อมเข้ามาด้านในของบ้านนะคะทุกคนค่ะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆไว้นะคะไม่ว่าจะเป็น living เป็น dining นะคะหรือว่าเป็นห้องครัวห้องน้ำหรือแม้กระทั่ง1ห้องนอนที่อยู่บริเวณที่ชั้นล่างค่ะทุกคนไหมบอกก่อนเลยนะคะว่าอย่างบ้านมาตรฐานเนี่ย floor to ceiling ที่โครงการเขามอบให้เรานะคะชั้นล่างเนี่ยจะอยู่ที่ 2.8 เมตรด้วยกันผนังนะคะจะเป็นฉาบเรียบทาสีค่ะพื้นที่บริเวณส่วนที่ไม่ใช่ห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะคะโครงการเขาจะให้กระเบื้องพื้นเป็นแกรนิโตไซส์ขนาด 60 คูณ 60 ด้วยกันนะทีนี้เรามาดูเป็นส่วนๆก่อนดีกว่าอย่าง living ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณปีกหนึ่งของบ้านเมื่อเดินเข้ามาพื้นที่โซนทั้งหมดตรงนี้ค่ะจะยกให้เป็นพื้นที่ของ living เลยซึ่งมันจะมีความโปร่งมากๆนั่นก็เพราะว่าเนื่องจาก floor to ceiling เขาสูงแล้วนะคะด้านข้างค่ะทางโครงการค่ะเขาก็ให้เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะเกือบที่จะเต็มพื้นที่เลยค่ะกรอบประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะของที่นี่จะเป็นอลูมิเนียมนะคะเป็นสีเทาแล้วก็มี double lock ให้นะคะจะบอกว่าที่ชั้นหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูหรือว่าหน้าต่างเนี่ยทางโครงการนะเขาติดตั้งนะคะสัญญาณการขโมยแบบ magnetic ไว้ให้หากมีการเปิดปิดประตูหน้าต่างก็จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นในบ้านนั่นเองค่ะส่วนโซนนี้ค่ะซึ่งเป็นโซนนะคะที่เป็นหน้าต่างอยู่ติดกับด้านหลังของบ้านนั่นเองนะคะโครงการเนี่ยเขาให้หน้าต่างที่มีขนาดใหญ่นะคะเรียกว่าเต็มผนังเลยนะคะสามารถที่จะเปิดได้กว้างด้วยมี double lock เช่นเดียวกันค่ะซึ่งจะทำให้บริเวณของ living ตรงนี้เราจะได้แสงนะคะเข้ามาในบ้านอย่างเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นด้านหลังและด้านข้างบ้านยิ่งทำให้ในช่วงกลางวันเนี่ยบ้านยิ่งโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้มาดูว่าในพื้นที่ตรงนี้เราสามารถวางอะไรได้บ้างจะเห็นเลยนะคะว่าถ้าแบ่งเป็นพื้นที่นะคะด้วยขนาดที่เขามีความค่อนข้างลึกอะตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบิวนะคะเป็นโซฟาตัวยาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะมีโต๊ะทำงานบริเวณมุมตรงนี้ก็ได้นะคะจะบอกว่าในช่วงของตรงนี้เนี่ยมีโซฟาได้ถึง2ชุดเลยล่ะค่ะและถัดจากมุมนี้ไปนะคะถ้าบางคนที่ชื่นชอบของการดูทีวีหรือว่าต้องการที่จะมีพื้นที่ของ home theater ไซส์ใหญ่ๆนะคะวางไว้ใน living สามารถทำได้ค่ะเพราะพื้นที่ตรงนี้นะคะวางโซฟาได้นะคะมี coffee table ได้ค่ะส่วนผนังด้านนี้นะคะจะเป็นผนังที่ชิดกับบริเวณที่จอดรถนะคะตรงนี้ติดทีวีไซส์จอใหญ่ๆได้เลย 50-60 นิ้วขึ้นไปได้นะคะ บิวชั้นวางทีวีหรือว่าตู้เก็บของขนาดทั้งสองฝั่งอันนี้คือสามารถทำได้ ถ้ามาดูของจริงค่ะไหมจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เขาค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆถึงขนาดที่จะแบ่ง living ได้1นะคะแล้วก็เป็นมุมทำงานได้อีก1พื้นที่เลยค่ะ สำหรับแปลนด้านในนะคะก็จะเป็นแปลนที่เป็น Open Plan นั่นเองนะคะก็จะเชื่อมต่อกันระหว่าง Living มาสู่ Dining หรือว่ามุมโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะด้วยไซส์ขนาดบ้านนะคะของ Honor ที่มีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะคะสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะไซส์ 6-8 ที่นั่งได้เลยค่ะและที่บริเวณชั้นล่างนี้นะคะเขามีติดตั้งกล้อง IP Camera นะคะให้ 1 จุดนะคะที่บริเวณในบ้านอย่างที่บอกไว้ว่านอกบ้านก็มีจุดหนึ่งแล้วด้านในจะอยู่ที่บริเวณ living นะคะหรือว่าชั้น 1 นี้อีก 1 จุดด้วยกันค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะที่อยู่เป็นผนังนะคะในส่วนของด้านหลังของบ้านนะคะที่วางโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะคะก็มีแสงสว่างเข้าค่ะเพราะว่าผนังด้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีกระจกให้นะคะซึ่งเป็นกระจกที่สามารถจะเปิดรับลมได้ถือว่าชั้นล่างเนี่ยถ้าเราเปิดกระจกแล้วก็หน้าต่างต่างๆนะคะก็จะรับลมแล้วก็ได้โฟลว์มากๆด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวนั่นเองค่ะซึ่งทางโครงการนะคะเขาให้เป็นครัวปิดนั่นเองนะคะประตูที่ใช้ปิดระหว่างห้องครัวกับส่วนของ living นะคะจะเป็นประตูกระจกสไลด์นั่นเองซึ่งกระจกของที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นกระจกหรือว่าหน้าต่างเขาจะให้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะในส่วนของห้องครัวค่ะที่ทางโครงการเขามอบให้นะคะก็จะ built in ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะก็จะได้ top แบบนี้นะคะซิงค์อ่างล้างจานค่ะแต่พวกหน้าบานด้านล่างอย่างเงี้ยนะคะโครงการไม่ได้มอบให้นะคะเจ้าของบ้านก็สามารถที่จะเลือกนะคะหน้าบานได้ตามสไตล์แล้วก็ mood and tone ของบ้านนั่นเองเนาะซึ่งบริเวณด้านบนนี้ค่ะผนังด้านนี้นะคะสามารถที่จะแบบบิวตู้นะคะชั้นเก็บของต่างๆได้ถ้าชอบทำอาหารหนักๆหน่อยอาจจะเพิ่มนะคะฮูดดูดควันได้เลยเนาะส่วนตู้เย็นนะคะไซส์ต่างๆเนี่ยทางโครงการนะคะเขาได้เดินระบบไฟแล้วก็ทำปลั๊กรองรับไว้ที่บริเวณตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะติดตั้งนะคะตู้เย็นแบบไซส์ใหญ่ๆเครื่องใหญ่ๆได้เลยเพราะเนื่องจากไซส์บ้าน Honor เนี่ยนะอยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นโครงการก็ได้เตรียมพื้นที่รองรับตู้เย็นไซส์ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าบ้านไหนที่ชื่นชอบการทำกับข้าวแบบหนักมากๆหรือครัวไทยนะคะพวกเครื่องแกงหรือแม้กระทั่งทอดปลาอย่างนี้นะคะถ้ากลัวว่าจะระบายกลิ่นไม่ทันอันนี้นะคะในโครงการเนี่ยเขาได้ทำห้องครัวเอาไว้ให้ระบายกลิ่นได้ถึง3อย่างด้วยกันนะอย่างแรกเลยคือมีหน้าต่างที่บริเวณอ่างล้างจานตรงนี้นะคะเหนือซิงค์ล้างจานค่ะมีหน้าต่างให้1จุดเนาะอันนี้มี double lock นะคะรวมถึงอย่างที่บอกไว้เนาะมีสัญญาณกันขโมยนะคะด้านข้างนี้ค่ะยังสามารถเปิดระบายอากาศนะคะได้นะคะอีก1จุดด้วยกัน และยังไม่หมดนะคะในห้องครัวไทยนะคะเขายังมีประตูเชื่อมต่อไปยังบริเวณของลานซักล้างด้วยค่ะ ประตูนี้ก็สามารถที่จะระบายอากาศได้เหมือนกันนะคะส่วนด้านนอกนะคะพื้นที่ของลานซักล้างตรงนี้โครงการเขาได้วางพวกระบบน้ำแล้วก็ไฟเอาไว้ให้นะคะเพื่อรองรับการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องอบผ้าค่ะ เข้ามาข้างในห้องนอนที่ 4 กันค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้นล่างนั่นเองนะคะ จะเป็นห้องนอนนะคะที่อยู่โซนด้านหน้าของบ้านนั่นเองนะคะ ในพื้นห้องนอนที่ 4 นี้ค่ะ โครงการนะคะเขาให้พื้นเป็นพื้น SPC นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ได้ผิวสัมผัสใกล้เคียงกับไม้จริงค่ะ เป็นลายไม้การดูแลรักษาและทำความสะอาดง่ายกันน้ำกันปลวกนะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้อย่างในบ้านตัวอย่างนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่ค่อนข้างมีความโปร่งเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีแสงสว่างนะคะเข้าจากหลายฝั่งมากๆนะคะ ฝั่งแรกที่แสงจะเข้าสำหรับห้องนี้นะคะ คือด้านหน้าค่ะ เขาให้หน้าต่างที่บานค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นฝั่งด้านข้างของบ้านนะคะ ซึ่งฝั่งนี้ค่ะจะเป็นประตูกระจกสไลด์นะคะ ถ้าเป็นห้องนอนเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดรับลมแล้วก็ชมวิวได้เลยนะคะ ห้องนี้สามารถที่จะวางเตียงอย่างในแบบบ้านตัวอย่างนี้นะคะ นี่คือเตียงประมาณ 6 ฟุตค่ะ เตียง king size queen size นะคะจัดตั้งได้ในห้องนอนนี้ได้สบายเลยนะคะ ด้านข้างของเตียงนะคะ มีโต๊ะข้างเตียงได้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่ได้เลยเนาะ นอกจากนี้ค่ะผนังด้านนี้ค่ะ ยังสามารถบิวเป็นตู้เสื้อผ้าได้ คือไหมบอกเลยนะคะว่าฟังก์ชันในห้องนอนเนี่ยเขาสามารถจัดวางได้ทุกอย่างได้แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเตียง เป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ หรือชั้นวางของด้านข้างตู้เสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งนะคะ จะติดตั้งทีวีนะคะ ไว้ในห้องนอนก็สามารถที่จะทำได้ค่ะหรือถ้าบ้านไหนนะคะที่ไม่ต้องการให้ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ สามารถทำเป็นห้องฟิตเนสได้ เพราะว่าแสงสว่างและทิศทางของลมห้องนี้ค่อนข้าง flow ค่ะ หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือใครที่ชื่นชอบการดูหนังเป็นพิเศษก็ปรับห้องนี้ให้เป็นห้อง home theater ส่วนตัวในบ้านก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะก็จะอยู่บริเวณใต้บันไดนั่นเองนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ใต้บันไดแต่ไหมบอกไว้เลยนะคะ ว่าขนาดของเขาเนี่ยมีความสูงแล้วก็ความโปร่งรวมถึงตัวห้องน้ำเองเนี่ยก็จะมีความลึกด้วยนะคะ และมีหน้าต่างระบายอากาศในห้องน้ำซึ่งหน้าต่างในห้องน้ำนี้นะคะเขาติดตั้งสัญญาณการขโมยแบบ magnetic ไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนข้างๆกับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนั่นเองนะคะ ก็อยู่บริเวณใต้บันไดเช่นเดียวกันเนาะทีนี้นะคะ เดี๋ยวไหมจะพาขึ้นไปดูที่ชั้น 2 ของบ้านนะคะ พูดถึงโครงสร้างของบันไดของโครงการ Grand Britania นนทบุรี สเตชั่นในแบบบ้าน Honor กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงขึ้นลงเนี่ยไม่มีเสียงนะคะ ทีนี้ความสวยงามของหน้าบันไดที่นี่เขาปิดทับหน้าบันไดนะคะ ด้วยไม้จริงค่ะ เข้ากันเลยกับชุดราวจับบันไดนะคะ แล้วหน้าบันไดเนี่ยเขาก็มีการเสาะร่องไว้เพื่อป้องกันนะคะ เวลาที่เราขึ้นลงเนี่ยไม่ให้ลื่นด้วย และที่ชานพักค่ะ ก็มีช่องแสงขนาดใหญ่ไว้ด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของบ้านนะคะ ที่ชั้นนี้เนี่ยนะคะก็จะพบกับ 3 ห้องนอนที่ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ และทุกๆห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ที่นี่เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวของแต่ละห้องค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับพื้นนะคะที่ชั้น 2 ค่ะ โครงการเขาจะให้เป็นพื้นลามิเนตนะคะ ลายไม้โทนสีน้ำตาลเข้มค่ะทำให้บริเวณที่ชั้น2เนี่ยมีความอบอุ่นมากๆเหมาะแก่การพักผ่อนและอยู่อาศัยนะคะขึ้นมาที่บริเวณชั้น 2 ค่ะ ตรงนี้ในส่วนของบ้านมาตรฐานนะคะ จะเป็นพื้นที่เปล่าๆนั่นเองนะคะ มุมนี้ค่ะในบ้านตัวอย่างนะคะ เขาบิวให้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ได้นะคะ หรือว่าบางบ้านอาจจะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นหิ้งพระก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตู้เก็บของตู้โชว์ของก็ได้ค่ะ ซึ่งไหมจะบอกนะว่าพอขึ้นมาเราจะเจอพื้นที่ตรงกลางตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ด้านนี้ก็จะบิวได้นะ ส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราสามารถที่จะบิวนะคะ หรือว่าหาโต๊ะหรือชั้นวางของ หรือแม้กระทั่งติดกรอบรูปสวยๆก็ยังได้ค่ะ มาดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ ซึ่งห้อง Master Bedroom ที่นี่นะคะ ก็ใหญ่สมชื่อเลยค่ะ เพราะว่าจะกินพื้นที่ขนาดครึ่งหนึ่งของตัวบ้านเลยนะคะ และเป็นห้องที่อยู่โซนด้านหน้า ถือว่าเป็นห้องนอนที่หน้ากว้างมากๆนะคะ จึงสามารถแบ่งเป็นโซนต่างๆได้ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ floor to ceiling นะคะ ในห้อง Master Bedroom ที่ชั้น 2 จะสูงมากๆนะคะ อยู่ที่ 3.15 เมตรด้วยกัน แล้วโครงการค่ะ เขาก็drop ฝ้าไว้ให้นะคะ เพื่อทำให้ห้องเนี่ยมีมิติ คือเพิ่มลูกเล่นของห้องนี้ไว้เนาะ เราไม่ต้องเสียสตังค์ในการทำเพิ่มเลยนะคะ และทำให้ห้องนี้มีความหรูหราด้วยค่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าในเรื่องของแสงสว่างของการเข้าห้องก่อนดีกว่านะคะ แสงสว่างที่อยู่ในห้อง Master Bedroom ของโซนที่เป็นโซนนอนนะคะ ซึ่งในบ้านมาตรฐานเขาจะเป็นพื้นที่เปล่าๆ โล่งเปิดโล่งเชื่อมถึงกันหมดนะคะ ในโซนตรงนี้ด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ มีหน้าต่างให้นะคะ 1 จุดนะคะ ที่บริเวณด้านข้าง ส่วนผนังด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เขามีหน้าต่างให้ 2 ฝั่งด้วยกันนะคะ มีฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานั่นเองนะ ซึ่งในบ้านตัวอย่างเนี่ย โครงการนะเขาบิวปิดช่องแสงหน้าต่างเอาไว้ให้ อันนี้คือเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะคะ พอสไลด์ปิดแบบนี้ก็ทำให้ผนังเนี่ยดูสวยกลมกลืนกันกับหัวเตียงนั่นเองนะคะ ในสำหรับโซนนอนตรงนี้ค่ะ เราสามารถนะคะที่จะวางเตียงนะคะไซส์ 5-6 ฟุตนะพวก king size queen size ได้นะคะ มีโต๊ะข้างเตียงได้ค่ะ และพื้นที่ที่เหลือด้านข้างตรงนี้ไหมอยากจะให้เห็นนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นไอเดียที่ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับห้อง Master Bedroom เพราะว่าเขาวาง Day Bed ไว้แบบนี้นั่นเองนะคะ เอาไว้นั่งพักผ่อนได้นะคะ หรืออ่านหนังสือก็ได้นะคะ ระบบไฟต่างๆที่เขาวางไว้เนี่ยหมายว่าถ้าเราหาโคมไฟเนี่ยสวยๆตั้งเอาไว้สำหรับอ่านหนังสือหรือว่านั่งมุมหนึ่งของบ้านตรงนี้หมายว่าเป็นมุมที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งมุมพักผ่อนในห้อง Master Bedroom ค่ะ ส่วนบริเวณที่อยู่ปลายเตียงตรงนี้นะคะ เนื่องจากพื้นที่ห้องเนี่ยนอกจากจะยาวแล้วก็ยังมีขนาดกว้างนะคะ สามารถที่จะติดตั้งทีวีเนาะไว้ที่บริเวณปลายเตียงได้แบบนี้นะคะ ดูทีวีในห้องนอนนี้ได้เลย ระยะสายตาในการดูที่เตียงนะคะ กับผนังอีกฝั่งหนึ่งมันมีระยะค่อนข้างกว้างทีเดียว เพราะฉะนั้นเราติดตั้งได้ทีวีไซส์ใหญ่ๆนี่คือได้เลยนะคะ ปลายเตียงแบบนี้ค่ะ จะบิวโต๊ะนะคะ หรือว่าชั้นนะคะวางของแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ มีช่องทางเดินตรงนี้ค่ะ พื้นที่ขนาดค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านนี้อันนี้เป็นไอเดียนะคะ แบ่งมุมเป็นโซนยังมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับทำ walk-in closet นั่นเองนะคะ ถ้าบิ้วผนังเข้ามาแบบนี้ มุมตรงนี้ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าโต๊ะแต่งหน้าได้ เพราะว่ามีแสงสว่างเข้าอย่างที่บอกไว้เนาะมีหน้าต่างตรงนี้ให้เข้าตรงนี้นะคะ ได้แสงธรรมชาติเต็มที่เลย หรือปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ โซนนี้เป็น walk-in closet นะคะ สามารถบิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะหาชั้นนะคะ หรือโต๊ะตรงกลางตรงนี้ค่ะ เพื่อไว้เก็บเครื่องประดับได้ ในโซนแต่งตัวตรงนี้นะคะ ยังมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ค่ะ ที่สไลด์เปิดออกไปนะคะ แล้วก็มีระเบียงให้ด้วยในโซนตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะ โครงการเขาแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้นะคะ ที่เห็นฉากกั้นห้องน้ำแบบนี้โครงการเขาติดตั้งให้เลยนะคะ และในห้องน้ำมีหน้าต่างระบายอากาศที่สามารถเปิดระบายเพื่อลดความอับชื้นไว้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 ค่ะหมายบอกเลยนะคะว่าแต่ละห้องนะคะ ถือว่าเป็นห้องนอนที่มีไซส์ใหญ่มากๆนะคะ ห้องนอนที่ 2 นะคะ floor to ceiling จะอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ ในห้องนี้มีห้องน้ำให้ในตัวนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของแสงก่อนละกันเนาะสำหรับแสงสว่างในห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ จะมีแสงเข้า 2 ฝั่งนะคะ คือด้านหลังของบ้านและด้านข้างนั่นเองนะคะ ในห้องวางฟังก์ชันอะไรได้บ้าง เตียงนอน king size queen size วางได้เลยค่ะ หรือนะคะอยากจะได้นะคะ เป็นโต๊ะทำงานยาวๆแบบนี้ได้เลย เพราะว่าผนังนี้คือผนังห้องน้ำเนาะบอกเลยว่าห้องน้ำที่นี่นะคะขนาดเขากว้างจริงนะเนี่ยสามารถที่จะบิ้วนะคะ เป็นโต๊ะทำงานยาวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ บริเวณที่ปลายเตียงค่ะ ติดตั้งทีวีได้ มีชั้นวางทีวีได้นะคะ ระยะตรงนี้คือกว้างมากๆนะคะ หรือว่าถ้าบางคนอยากจะย้ายโต๊ะทำงานบริเวณมุมนี้ก็ย่อมสามารถทำได้นั่นเองนะคะ ส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สามารถที่จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้บิ้วสูงจรดฝ้าเพดานได้เลยนะคะ เป็นผนังที่อยู่ติดกับบริเวณห้องน้ำนั่นเองค่ะ ส่วนนี้ก็คือห้องนอนที่ 3 ค่ะ floor to ceiling ก็สูงเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ 3 เมตรนะคะหมายจะบอกจุดเด่นอย่างหนึ่งนะคะของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งที่ทางโครงการเนี่ยนะเขาคำนึงถึงคนรุ่นใหม่มากๆ นั่นคือในห้องนอนนะคะ ทุกๆห้องนอนแล้วก็ living ค่ะ โครงการนะคะเขาได้ติดตั้ง USB outlet เอาไว้ให้นะคะ ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะสำหรับในห้องนอนที่ 3 นี้มีแสงสว่างเข้า 2 ฝั่งเช่นเดียวกันคือด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ เตียงค่ะสามารถวางเตียง king size queen size ได้นะคะบริเวณปลายเตียงคือหมายจะบอกเลยนะว่าห้องนอนที่ 2 ห้องนอนที่ 3 เนี่ยขนาดแทบไม่แตกต่างกันเลยนะคะ จะหาชั้นวางเก๋ๆแบบนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ และมีห้องน้ำในตัวที่แยกโซนเปียกโซนแห้ง รวมถึงหน้าต่างไว้สำหรับเปิดระบายอากาศได้ค่ะ และส่วนสุดท้ายที่ไหมจะพามารีวิววันนี้นะคะ ก็คือพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าที่โครงการจะมีเพียงแค่ 62 ยูนิตเท่านั้น แต่บอกไว้เลยนะคะว่าพื้นที่ส่วนกลางเขาออกแบบมาให้มี Facility ส่วนกลางที่ครบครันมากๆนะคะ อย่างบริเวณตรงนี้นั่นก็คือ Grand Britania Club นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น Clubhouse นั่นเองนะคะ ใน Clubhouse เนี่ยเขาออกแบบมาให้ลูกบ้านสามารถใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็อยู่ที่บริเวณโซนด้านหน้าของโครงการด้วยค่ะ ส่วนด้านในของ Clubhouse นะคะ หรือว่า Grand Britania Club นะคะ ที่นี่เนี่ยก็ยังคงออกแบบนะคะ ทั้งภายนอกภายในของสวน Clubhouse ให้มีกลิ่นอายสไตล์ของความเป็นอังกฤษนะคะ ล้อไปเลยกับสไตล์ของตัวบ้าน แล้วก็บรรยากาศภายในโครงการนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะด้านในมีอะไรบ้างเนาะต้องบอกเลยนะคะว่ามี swimming pool นะคะ ที่แบ่งแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ไว้ให้ ส่วนพื้นที่ที่ไหมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ที่บริเวณชั้นล่างนะคะของ Clubhouse นั่นก็คือ private working area นั่นเองนะคะ เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ไว้สำหรับพูดคุยหรือว่านั่งทำงานก็ได้นะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะนั่งนะคะ จะสามารถที่จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้ค่ะ ส่วนขึ้นเข้าไปข้างบนนะคะ ที่ชั้น 2 นะคะ ก็จะพบกับ multi function area นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้พื้นที่ส่วนกลาง จะเป็นที่นั่งพักผ่อนพูดคุยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับนั่งรอคนที่มาออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เพราะที่บริเวณชั้น 2 นะคะ เชื่อมกันไปนะคะ จะเป็นห้องฟิตเนสนั่นเองนะคะ ซึ่งฟิตเนสค่ะ จะอยู่ที่บริเวณชั้น 2 เชื่อมไปนะคะ ผ่านซุ้มประตูทางเข้า เพราะฉะนั้นแล้วผู้เล่นหรือว่าลูกบ้านที่นี่นะคะ สามารถออกกำลังกายไปและ take view ได้ถึง 2 ฝั่งนั่นก็คือฝั่งด้านในโครงการที่จะมองเห็นวิวสวน และอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งด้านนอกของโครงการนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีสวนส่วนกลางนะคะ หรือว่าไฮพาร์คนั่นเองนะคะ ซึ่งพื้นที่สวนส่วนกลางนี้จะอยู่บริเวณโซนด้านหน้าของโครงการใกล้ๆกับคลับเฮาส์เลยนั่นเองค่ะ ในสวนส่วนกลางนะคะก็จะมีplayground หรือว่าสนามเด็กเล่นนะคะ มี garden zone ค่ะ แล้วก็มีมุมนั่งพักผ่อนนะคะว่าให้ลูกบ้านเนี่ยได้นั่งพักผ่อนรับลมชมวิวค่ะ และทั้งหมดที่พาชมในวันนี้นะคะ คือความสวยงามของโครงการ แกรนด์ บริทาเนีย นนทบุรี สเตชั่นกับบ้านซีรีส์ใหม่ค่ะ ที่มีความเป็นส่วนตัวเพียงแค่ 62 ยูนิตเท่านั้นนะคะ บนทำเลที่ดีติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงทำให้การเดินทางสะดวกและก็ง่ายด้วยค่ะสำหรับบ้านซีรีส์ใหม่ของโครงการนี้นะคะ ออกแบบมาในสไตล์ Modern Luxury English Gable นะคะ ซึ่งเป็นแบบบ้านที่มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 แบบค่ะ ก็เลือกได้ตั้งแต่ 3 ห้องนอน 4 ห้องนอนนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 165 ตารางเมตร ไปจนถึง 235 ตารางเมตรค่ะ รองรับการอยู่อาศัยสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของทางโครงการนะคะ ก็ได้มาตรฐานนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในบ้าน และพื้นที่ส่วนกลางค่ะยังครบครันแล้วก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการนะคะสำหรับโครงการ Grand Britania นนทบุรี สเตชั่น โครงการนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,990,000 บาท ไปจนถึง 15 ล้านบาทค่ะ ส่วนวันนี้หลังที่ไหมพามารีวิวนะคะ ชื่อว่า Honor ซึ่งเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 235 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14 ล้าน6แสนบาท ซึ่งตอนนี้ทางโครงการเขามีโปรโมชั่นมามอบให้นั่นก็คือสิทธิ์ส่วนลดสูงสุด 500,000 บาทค่ะ ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปีนะคะ ฟรีค่าโอน และที่สำคัญตอนนี้บ้านเสร็จพร้อมเข้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากสนใจก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้สำนักงานขายเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นโดยประมาณ วันนี้ Home Review Special พามารีวิวทุกซอกทุกมุมของโครงการ Grand Britania นนทบุรี สเตชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งหน้าไหมจะพาไปรีวิวโครงการไหนต้องติดตามชมวันนี้ไหมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ